มาแล้วครับขบวน 133 นะฮะ วันนี้ก็ช้าแค่ 3 นาทีเองนะวันนี้ แต่ตอนแรกช้า 17 นะฮะทำเวลาคืนมาได้เหลือช้า 3 นาทีนะ กำลังจะผ่านบ้านแฮดตี 4:50 นาทีนะฮะ ก็ได้ QSY 5240 นะฮะทำขบวนมานะครับวันนี้ โอ้วันนี้ 133 ผู้โดยสารเต็มนะฮะเต็มทุกที่นั่งเลยนะฮะ